มึงคิดฮอดกูบ่แบง หึ ไปเที่ยวดูดูนี่หึ ถามเนี่ยเข้าใจป่ะ มึงคิดฮอดกูบ่มึงเหลือตัวกูดิ <coughs> เมียจ๋า บุ้ย นั่งกันดอก กูรอบ่แบง
ฮะ เปลี่ยนตัวบัดนี้ผัวออกแล้วเมียเข้าแทน อ้อนแน่
นอนดีๆนอนดี
อ้อนก็
ๆมาอ้อนกันมาอ้อนกันสวย มึงนี่ ได้เที่ยวไงเลย โอ๊ย สวย อีอ้วน สวยนอนลงสวยนอนลงสวยนอนลงดีๆ
ไปไงดู
มันคือบ่เหยียบข้อกูโลด สวยมันตกกับมันแตกเลยนะวะสวย สวยกระจกมันปิ้นออกแล้วมันแตกเลยนะถ้ากระจกมันปิ้นนะ นะมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว เอ็งกูจี มานี่มามานี่มามาพ่อมา มาอยู่กับพ่อมาคิดถึงไหม โอ้มาคิดถึงคิดถึงรักกันรักกันรักกันมารักพ่อมาเออ ว่าง่ายแต่ว่าสลาดที่ตัวนี้ เจ๊งเว้ย สวยมานี่มาสวยมาหาพ่อเร็ว มึงกินยาไปมัน กวาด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  กวาดกวาดกวาด กวาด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  เด็กเราก็สนใจ กวาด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  เจ๊งเลยน่าเบื่อแต่ละมือ ก็มีหยังเห็ด น่าเบื่อนี่หยังอยู่วะ หาแนวไปเล่นไปเล่นเห็ดกันนะ เจ๊งเลย กวาดอีกกันนะวะ มามาหาพ่อมา น่าเบื่อ อุ้ยไปตด ไม่ได้ตดเละเละทัก เจ้า เจ้า เจ้ามาหาพ่อสวยมาหาพ่อเร็วสวยคะ เจ้า ข้าเจ้า บุย เจ้า เจ้าก็บอกน้ำพ่อลูก สวยมาหาพ่อหน่อยเร็วสวยคะ สวย บ่ว่านะมึงดัก สวยมาหาพ่อเร็ว
มาเปิดประตูให้ก่อน เปิดบ่ได้ดิ มันจะเปิดบ่ได้วะ ออกไปตั้งนอก อืม
มึงปึกแล้ว มึงหนาวไปเจ้า แต่พ่อมึงโง่นะ เด็กเมียปึก
ยังมึงมาเปิดให้กูอีก
ไปลูกไปเปิดประตูให้เมียไป ไปเร็วไปเปิดประตูให้เมียกันไป ไปเปิดประตูให้เมียไปไปเปิดประตู อย่ามาใส่กู ไปเปิดประตูให้เมียไป ไปเปิดประตูให้เมียไป ยัง ไปเปิดประตูให้เมียไป เร็ว ไปเปิดประตูให้เมียไป มามาก้นใจ เปิดประตู ไปเมียถ่ายอยู่นะใส่ยากเท่านี้ เลี่ยงกันเลี่ยงแล้ว โอ้ สวยคะสวยมานี่มาเดี๋ยวพ่อเปิดให้ปะ มานี่มามาหาพ่อเร็วเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้มา มันก็ใส่ยากเดี๋ยวพ่อไปเปิดประตูให้เมียมึงไป ไปเปิดประตูให้เมียก่อน ไปเปิดประตูให้เมียไปไปเปิดประตูให้เมียไป
มึงเคยบอกยากแต่ละนี่วะ
ไปไปเปิดประตูให้เมียไปไปเปิดประตูเร็ว ไป ใส่มันยังไงเนี่ยเปิดประตู เปิดให้เมียน่ะ
ยัง เสืออีก เสืออีก ยังมาเปิดให้กูอีก เงียบกิ๊บ
อยากออกก็เปิดเองก็ไปนอนกัน
เอา อืม อืม หมอดตัวแบบนี้ อืม เฮ้ยอยากนอนเว้ย ยังมาเปิดให้กูอีกเปิดได้เร็ว
บางวิธีเปิดนี่ดังอยู่นี่เออออกนี่ออกมาบัดนี้ออกน้ำ
มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย ห้องไหนวะ ห้องไหนวะ ดันนี่จีว่าว่าไงนะ อืม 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 ออกไม่ได้วะอืม อืม
เปิดไหนเอาสูบบัดนี้เอา เปิดตั้งไหนเอาประตู เอาเอา อุ้ยเปิดประตูแม่ดูเพื่อน
มาแล้วผู้พิทักษ์เฮา มาแล้วผู้พิทักษ์เฮาปุ้ย ตายแล้วบัดนี้
อย่าเขาไม่อีกได้สูป่ะเนี่ย เฮ้ยเปิดเปิดมาเขาตัวเหนียวมาดู เหนียวนี่แล้วข้าวเหนียว เหนียวนี่แล้วข้าวเหนียว มาแล้ว มาแล้ว ว่าไง <laughs> มาแล้วมาทำไมวะ มาเปิดประตูให้ออกออกยังไงวะทีเนี้ยออกไงวะหืมนั่งใช่ไหม มันเป็นประตูอัตโนมัติ
ออกอยู่เหรอ
พอเปิดให้ออกรถ อ้าวออกดีกว่า มาเข้าฉากแป๊บเดียวก็ยังดี
ใครอยู่อื่นนั่นมาอยู่
<laughs>